One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องไทยสบายฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายโซโคสุคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมะมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วไปตลาดเข้ามาบ้านวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ อากาศร้อนถึง32องศาเลยค่ะฝั่งทางนี้ ทั้งแดดจ้าทั้งไม่มีลมเลยนะคะเอาร้อนก็บ่นกันไปนะคะ ถึงเราจะมาจากเมืองร้อนก็จริงเกิดที่ประเทศที่ร้อนก็จริงแต่ตอนนี้โตโต้เองก็มาอยู่ 7-8 ปีได้นะคะฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ทีนี้ผิวพรรณเนื้อหนังมังสาเราก็เปลี่ยนไปนะคะไปเจอแดดมากๆแป๊บเดียวเหมือนมันจะไหม้เรามองไม่เห็นว่ามันไหม้นะคะแต่ตอนกลางคืนมานอนร้อนทั้งตัวเลยนะคะ ครีมกันแดดก็ไม่อยู่หรอกค่ะเพราะว่าฝั่งทางยุโรปแดดจะ ดวงอาทิตย์อยู่ต่ำมากๆเท่าสูงเลยหัวเราขึ้นไปนี่เองนะคะทางบ้านเรายังว่าดวงอาทิตย์อยู่สูงนะคะกว่าจะร้อนกว่าจะอะไรมันก็อบก็อ้าวแต่ร้อนไปคนละแบบกัน ทางนี้ถ้าไม่มีลมจริงๆถ้าอากาศถึง25ขึ้นไป ยืนอยู่ตรงแดดไม่ถึง1นาทีค่ะทนไม่ได้เลยมันแสบมันแจ๊ดทันทีเลยนะคะแต่ เวลาไปเดินตามสวนช่วงนี้ก็เห็นฝรั่งเขาอยู่นะครับพวกฝรั่งที่เขาจะไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะเขาจะฉีด ครีมทาผิวหรือว่าฉีดครีมกันแดดแล้วก็จะนอนตากแดดไปเลยให้ผิวเหมือนไปเที่ยวไป holiday มา เอาถ้าเขาไม่กลัวก็ไม่เป็นไรค่ะแต่เรา เห็นแดดก็ยากไปอีกแบบนึงนะคะแฟนโตโต้เองยังบอก โตโต้เรื่อยว่าพวกเธอมาจากเมืองร้อนทำไมบ่นจังเลยเวลาเจอแดดอะไรอย่างนี้ค่ะแต่วันนี้ก็เลยพากันอยู่บ้านนะคะวันหยุดกันด้วยเสาร์อาทิตย์พักผ่อนกายจิตอยู่บ้านค่ะ ปิดบ้านเลยนะคะเพราะว่าข้างนอกตอนนี้กำลังร้อนขึ้นมากเปิดไม่ได้เลยค่ะ แดดทางยุโรปตอนนี้ฝั่งทางฮอลแลนด์ถ้าวันไหนแดดจริงๆแดดจนถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยนะคะ เพราะว่าสว่างนานค่ะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวก็จะค่อยไล่ลดลงมาลดลงมาแสงก็จะ สว่างน้อยหน่อยหนึ่งต่อไปเรื่อยๆนะคะมันจะลดลงเรื่อยๆจากสว่างถึง4 ทุ่มก็ลงมา3 ทุ่ม 2 ทุ่มไล่กันมาถ้าฤดูร้อนก็จะเป็นประมาณนี้แต่วันนี้ยอมรับว่าร้อนจริงๆทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ แต่หลังจากวันนี้พรุ่งนี้เป็นต้นไปนู่นแหละค่ะอาทิตย์หน้านู่นแหละค่ะก็จะเหลือแค่20 21 22ไปประมาณนี้ก็พอดีพอดีค่ะอุ่นๆพอดีนะคะ ตอนไม่มีแดดก็ร้องหาแดดนี่แหละค่ะความไม่พอดีของคนนะคะ กล้วยซื้อมาไว้ค่ะดำไป 2-3 ลูกก็เลยมาทำบานาน่ามิลค์เชคหน่อยนึงค่ะมาปั่นใส่นมสดนะคะ เดี๋ยวก็จะดื่มหน่อยนึงละค่ะกินนู่นกินนี่ไปประปรายนะคะสำหรับวันพักผ่อนก็พักกันจริงๆคุณผู้ชายก็นู่นค่ะนอนแอ้งแมงอยู่บนโซฟานู่นค่ะ แกก็รีแลกของแกไปวันๆนะคะจันทร์ถึงศุกร์แกก็หานู่นหานี่ทำไปฝรั่งเกษียณอายุแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้โตโต้ก็จะพูดเรื่องส่วนตัวให้ฟังนิดหนึ่งแนะนำตัวคร่าวๆกันหน่อยหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วโตโต้เองถ้าอยู่เมืองไทยก็เป็นคนพื้นเพต้นกำเนิดจากจังหวัดร้อยเอ็ดในเขตเทศบาลนะคะอำเภอเมืองสวงค่ะ อายุตอนนี้ก็40กว่านะคะกว่าน้อยกว่ามากก็ช่างหัวมันเถอะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะถ้าเราใช้ชีวิตไปแบบลืมตัวเลขได้นะคะแบบลืมอายุได้เราก็จะมีความสุขโตโต้เห็นคนแก่พ่อปู่แม่ย่าของโตโต้เองก็เหมือนกัน80กว่ายังแต่งตัวรองเท้าไนกี้ผ้าบงผ้าใบอาดิดาสกันสบายนะครับฝรั่งก็แต่งตัวแบบ อยากแต่งแบบไหนก็แต่งยิ่งฤดูร้อนอย่างนี้คนแก่ก็เดินหน้าบ้านโตโต้นี่โอ้ยแต่ละพระนางนะคะ แต่งกันสุฤทธิ์สุดเดชสีสันไปเลยนะคะไม่ได้เหมือนบ้านเราเท่าไหร่นะคะบ้านเราคำนึงอายุแต่งตัวออกไปกลัวชาวบ้านจะว่ากลัวสายตาประชาชนคนนู้นจะติ นะคะทางนี้เขาไม่ค่ะยิ่งลืมอายุไปได้ก็ยิ่งสบายการแต่งตัวของเขาเพราะว่า บางครั้งเราซื้ออย่างนี้ไงอย่างนี้ ถ้าเป็นอยู่บ้านโตโต้จะแต่งหรือเปล่าคะที่นี่โตโต้ก็ใส่ไปสารพัดสีเหมือนกันค่ะ เราเสียดายบางครั้งเสื้อผ้าเราใส่มาแค่ครั้งสองครั้งเราก็คิดว่าถ้าเราคิดว่าเราแก่ไปแล้วอะไรแล้ว แต่ถ้าไซส์เราเท่าเดิมมันก็โอเคมันก็น่าใช้น่าใส่อยู่ค่ะก็เลยค้นออกมาพวกเป็นสีสันเพราะว่าปีหนึ่งจะได้ แต่งแต่ช่วงฤดูร้อนนี่นะคะแต่ถ้าฤดูหนาวมาก็สี ดำ สีเขียวเข้ม แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินจะเป็นสีโทนดำโทนมืดแล้วก็สีเทาซะมากกว่าค่ะมองไปตามเมืองก็จะมืดฟ้ามัวดินไปแบบนั้นนะคะ เรื่องอายุก็ลืมกันไปนะคะจะเรียกอะไรก็เรียกได้นะคะแฟนคลับ FC จะเรียกพี่เรียกหนูเรียกนางเรียกยายเรียกได้หมดตามสะดวกของ FC นะคะแค่มาติดตามก็ดีใจมากล้นแล้วค่ะ อายุ 40 กว่านะคะส่วนมากก็ใช้ชีวิตทางบ้านเราก็ใช้นะคะกึ่งกึ่งกลางๆไป ถ้าอยู่เมืองไทยก็ใช้ชีวิต สุดท้ายก่อนที่จะได้แฟนฝรั่งก็อยู่พัทยา 10 กว่าปีได้นะคะทำงานที่กรุงเทพก็ 10 กว่าปีได้นะคะเราคนจนนะคะเราก็ออกจากบ้านตั้งแต่อายุยังน้อยหน่อยหนึ่ง17 18 ก็ออกจากบ้านทำมาหากินแล้วค่ะส่งเงินส่งทองงานอะไรก็ทำไล่มาเรื่อยๆจนค้นหาตัวเองเจอจนรู้ว่าตัวเองอยากได้อะไรอยากได้แฟนฝรั่งเราก็ต้องไปจุดที่มีฝรั่งนะตอนอยู่กรุงเทพก็ทำงานบริษัทไป โรงงานไปอะไรไปถ้าอยู่ตรงนั้นตลอดก็คงจะได้แต่หัวดำได้แต่ผัวไทยนั่นแหละเพราะว่าเจอแต่คนไทยเพื่อนที่พักด้วยกันทำงานด้วยกันก็ไทยไทยไทยนะคะเราก็เลย เลือกออกไปอยู่จุดที่มีต่างชาติจุดที่มีฝรั่งเราถามตัวเองทุกวันทุกวันก็ตัดสินใจไปด้วยตอนที่ไปก็อายุ27 28ไปแล้วนะคะอายุมากแล้วถ้าเป็นสมัยนี้สมัย ที่รู้ตัวใหม่ๆนะโอ้ฉันจะไปตั้งแต่18 19 20นะคะช่วงนู้นยิ่งโอ้ฝรั่งเป็นแพเลยค่ะเดินตามชายหาดเดินลงชายหาดแต่ละวันนี้เป็นฝูงเลยก็ว่าได้นะคะก็คนที่จะหาแฟนฝรั่งตอนนู้นก็สะดวกคล่องหาง่ายหาอะไรสนุกเลือกกันเลยถ้าคนดู เป็นเทสฝรั่งหน่อยนึงนะคะ แต่โตโต้ก็ไปที่นู่นก็ไปแบบกล้าๆก็กลัวทั้งเราไม่มีเพื่อนด้วยเพื่อนก็รู้จักผิวเผินเราก็ไปเรียนรู้เองนะคะเดินหางานหาการเองกว่าจะคล่องตัวเพราะเราไม่ได้ภาษาภาษาก็สำคัญนะคะถ้าอยากได้ต่างชาติเราก็ต้องได้ภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานด้วย yes no okay หลากหลายอย่างถามการเป็นการอยู่เขาด้วยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้การหาฝรั่งมันก็ง่ายขึ้นเหมือนกันนะคะโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียก็เป็นประโยชน์แต่เราก็ต้องได้ภาษาอังกฤษอีกละครับทั้งเขียนทั้งอะไรด้วยเวลาจะเปิดกล้องเปิดอะไรก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่เกินความสามารถนะคะทุกวันนี้ฝรั่งเขาก็อยากได้คนพูดภาษาได้บ้างนะคะการสื่อสารอะไรต่างๆมันก็จะได้ง่ายสมัย10กว่าปี20กว่าปีก่อนได้ไม่ได้เขาก็ยังเอา ยังอยู่ด้วยกันได้แล้วก็พากันไปเรียนไปสื่อสารกันด้วยมือด้วยไม้ก็ถือว่าเขาเก่งคนสมัยก่อนก็นะคะคุณแม่ที่โตโต้รู้จักกันนี่ก็อยู่30กว่าปี40ปีที่ฮอลแลนด์นะคะแกก็ไม่ค่อยได้ภาษามาตั้งแต่รุ่นแรกๆแต่เขาก็สู้ฝ่าฟันจน เขาคล่องเขาเก่งก็ยอมรับเขาจริงๆสมัยนู้นเราจะกล้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ โตโต้เองก็ ถือว่าประสบการณ์เยอะนะคะประสบการณ์จริงๆวิชาประสบการณ์นี่แหละค่ะทำให้เราแข็งแกร่งทำให้เรามองโลกเป็นทำให้เรารู้จักคนรู้จักอ่านเกมบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอความผิดพลาดนะคะเจอฝรั่งที่ไม่ดีก็เยอะเจอ คนไทยที่ไม่ดีก็แยะเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นครูของเราสอนเนี่ยเรา รู้ว่าคนเป็นยังไงชีวิตนี้เป็นยังไงการใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นเป็นยังไงขนาดใช้กับคนไทยยังยากกันทะเลาะกันมาใช้ชีวิตกับฝรั่งมังค่ามันจะเป็นยังไงมันก็ต้องยากอยู่แล้ว วัฒนธรรมภาษาต้นกำเนิดตระกูลอะไรของเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันแตกต่างกับเรานะคะแต่มันก็ไม่เหลือบากกว่าแรงนะคะค่อยเรียนรู้กันไปค่อยคิดไปตาม step ของมันแล้วอีกช่องทางหนึ่งถ้าใครอยากติดต่อโตโต้ส่วนตัวนะคะ ธรรมดาพวกไลน์พวก WhatsApp พวก Facebook จริงๆโตโต้ก็จะมีแต่ของญาติพี่น้องซะส่วนมากคนสนิทส่วนมากเราก็จะมีส่วนตัวของเรานะคะถ้าใครอยากติดตามช่องทางหนึ่งก็แฟนเพจเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะชื่อเดียวกันกับช่องนี้แหละค่ะเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์แฟนเพจไปติดตามได้ส่งข้อความตรงนั้นได้คุยกันตรงนั้นก็ได้นะคะส่วนมากในแฟนเพจก็จะมีเรื่องราวการท่องเที่ยวรูปภาพถ่ายต่างๆคลิปสั้นคลิปอะไรต่างๆส่วนมากเป็นเรื่องเที่ยวเรื่องสนุกมากกว่านะคะแต่ทาง YouTube เองก็ทุกคนก็ได้รู้ได้เห็นถ้าใครติดตามมานานก็รู้ว่าหนึ่งมีเรื่องราวการพูดคุย แชร์ประสบการณ์ต่างๆปัญหาต่างๆการใช้ชีวิตกับฝรั่งการเที่ยวการกินการอยู่ในต่างประเทศจะเป็นประมาณนี้ในช่อง YouTube ของโตโต้นะคะแฟนคลับ FC ที่คอมเมนต์มานะคะอยากคุยส่วนตัวอยากติดต่อก็ติดตามใน ช่องแฟนเพจได้นะคะ Facebook แฟนเพจค่ะเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะอีกช่องทางหนึ่งนะคะวันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะแดดแจ๊ดๆขนาดนี้คง ไม่ออกนะคะคิดว่าคงไม่ออกจากบ้านเพราะว่าเย็นนี้ก็เพื่อนจะมาเล่นด้วยคนสองคนมาดื่มกาแฟกันนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพักผ่อนกายใจกันเสาร์อาทิตย์ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะค่อยคิดค่อยตัดสินใจชีวิตเราชีวิตเดียวนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะคะบ๊ายบายค่ะ